เอาละครับผมพามาดูคลิปเก่านะครับเป็นน้องกิตซึ่งก็ใส่เกราะสีน้ำเงินครับคนนี้เคยซ้อมอยู่ยิมเดียวกับรชตะBeamCoachไทยบ็อกซิ่งนะครับ สีน้ำเงินนี่เรา ลุ้นกันใหญ่นะครับเพราะว่าอีกฝ่ายก็เก่งมากเหมือนกัน โอ้โหนี่น้ำหนัก น่าจะมากกว่า78กิโลกรัมนะครับอุ้ยจะสวิงครับ เตะปังเข้าไป จะขึ้นหัวครับ โอ้ย ก็ เข้าวงในก็ต้องแยกครับเตะไปครับ นำด้วยขาซ้าย แดงเข้ามาแล้วครับน้ำเงินเตะเปรี้ยงเข้าไป แดงจะ เบิ้ล2ทีครับ น้ำเงินก็จะ back kick ครับไม่เต็ม ถีบ ถีบถีบโอ้ย จะเข้าไปถีบอุ้ยนี่เล่นท่าครับเล่นท่ายาก เข้าไปแล้วที่โอ้โหนี่ chop ทั้ง chop kick เสร็จถีบต่อยถีบกระเด็นเลยนะครับ ถีบเตะเตะโอ้โหแดงเขาโหดจริงครับ ถีบ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าปีนี้เนี่ย ฝ่ายแดงเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจอกับรชตะนะครับของเรา ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับผมเห็นชื่อแวบๆน่าจะได้เจอกัน กดหัวใจกดติดตามแล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน